สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็มา งานกัดรีไซเคิล อะไร
ไปตามหรือเปล่า
ผมไม่รู้ผมมาเกรดหินคลุกให้
ไหน
เนี่ย เขาว่ามาเทนี่แหละ เทข้างหลังเหรอ อ๋อ
เขาตัดแล้ว
อ๋อ ฝั่งนู้นกัดเสร็จแล้ว เหลือจากนู้นนี่
ประมาณนี้ไม่ได้เก่ง
นี่ครับนี่อ้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่ คนขับรถเกรดในตำนาน
30 50
ขับมาแล้ว50 ปี ขับตั้งแต่รถรุ่นนี้ยังไม่เกิด
ยัง
<laughs>
ได้อีกแล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
เฮ้ย 140G
หลังมัน
ฮะ
หลังอ่ะ
อ๋อ นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะเอาหินคลุกมา
นี่กัดอยู่
ครับ
ตรงนี้ก็ไม่มีใช่ไหมเนี่ย
มันมีวูบอยู่แถวเนี้ยหลุมหนึ่งเนี่ยตรงลุงจอดหรือเปล่า
ได้ดูได้
ฮะ
เห็นแล้วเดี๋ยวเกแล้วก็ให้รถมาบด
โอเค ครับ ก็วิ่งมาปรับเกรดหินคลุกให้งานรีครับนี่ ฝารง โอ้ ชุดกัดก็อยู่นู่นแหละครับ ไกลๆนู่นแหละ ฝารงก็ไปแล้ว โน หรั่งเกรดเดอร์ก็มาปรับเกรดหินคลุกครับ หินคลุกก็ว่าจะเทอยู่ ทางนู้นแหละข้างหน้านู้นแหละเอา รอหินคลุกก่อนครับ เอามาดูชุดรถบดครับนี่ แฮมคันใหม่ ก็ประจำการอยู่ ชุดกัด แฮม10 ตัน กับแฮม20 ตัน คันนี้ครับ20 ตัน 3520 ระบบ VIP หนุ่มโจครับ โอ้สะเทือน หรั่งเกรดเดอร์เดินนี่สะเทือนเลย Wirtgen WR2500S รถกัด ป๋าเบือยครับผู้ควบคุมระบบน้ำ นี่ นี่ครับ ฝาบัตรนี่ ช่วยควบคุมน้ำฝาเบือยครับ จานแดงครับจานแดงนี่ รถใหญ่ตัวคนตัวเล็กครับ แห้งบอก เฮ้ย กรีม กรีม คือมอดเหรอ แห้งครับแห้งน้ำหมดครับ น้ำหมด <laughs> เอาเปลี่ยนรถน้ำก่อน มาดูมุมสูงบ้างครับนี่ นี่ ต่อน้ำครับ ไป ถึงว่าแห้งๆครับเมื่อกี้น้ำหมดเอา ต่อคันใหม่แล้ว ลุยต่อ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ คลิปต่อไปมาดูรถเกรด ไล่เชฟหน้ากันบ้างครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ